สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับ ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจที่ให้กับ ช่องรุ่งพรเทวีพารวยนะคะ เราก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางนะคะ วันนี้ก็ได้เลขได้แนวทางมาจากปู ชัยภูมิค่ะ ปูชัยภูมิก็ ท่านให้มาเมื่อสักชั่วโมงนี้แหละค่ะโอเคเดี๋ยวเย็นจิตพอดีจะเขียนจดให้นะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือสูตรที่1เด่น5ตัวบนนะคะ ของสาวดำพารวยนะคะ ค่ะ FC ที่รักทุกท่านค่ะนี่คือสูตรของสาวดำพารวยนะคะ สูตรสาวดำพารวยค่ะ ก็คือเด่นที่19070 19070ค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า3ตัวตรงนะคะ และงวดนี้ก็คือวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2567นะคะ ในงวดนี้มีเลขเด่น5ตัวบน เขียนไว้ชัดเจนนะคะว่าสูตรสาวดำนะคะ เขียนไว้ชัดเจนกับสูตรสาวดำนะคะ3ตัวบนนะคะ ชื่นชอบก็จัดขัดท่านก็เลื่อนผ่านนะคะ FC ที่รักทุกท่าน สาวดำพารวยก็พยายามทำจนสุดฝีไม้ลายมือแหละค่ะอยากจะถูก3ตัวนะคะ ค่ะ ก็ รายงานที่ FC ได้ทราบตามตรงนะว่าอยากจะถูก3ตัว <laughs> นะคะ ก็ขอทำความเข้าใจกับ FC นะคะว่าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าเข้าน่ะมันเข้าแน่นอนแหละแต่ไม่รู้มันจะเข้าสูตรไหนนะคะ อ้าว สูตรสาวดำค่ะสูตรสาวดำ3ตัวบนนะคะมี176 106ปากกามันเป็นยังทั้งซื้อมาบ่ทันได้พ่อซ้ำใดมันกะ หมด176 106 769 769นะคะ176 106 769 706 619 619นะคะแล้วก็690 079 107 179ค่ะ แล้วก็091นะคะ FC ชอบไหมท่านชอบท่านก็ตามต่อนะคะถ้าท่านไม่ชอบก็ เราก็ ไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ งวดนี้ได้แนวทางมาจาก ปูชัยภูมินะคะหาอีกใบหนึ่งไม่เจอนะคะ เพราะว่าบางทีมันผ่านไปแล้วสาวดำก็ส่วนมากก็จะไม่ หลง เอาไป ใส่ไว้ด้วยกันยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันหาไม่เจอนะหาเจอแค่3ชุดนะคะ ค่ะ อันนี้ ปูชัยภูมิก็เข้าที่90นะคะ ต่อมา ปูชัยภูมิก็เข้าที่93ค่ะ แล้วงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย 2-3 วันเนี่ยปูชัยภูมิเข้าที่04นะคะ เลขออกโอ้โห574สมัยมูนี่เป็น0เนาะ <laughs> ค่ะนี่นะคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะเก็บเอาไว้นะคะ เก็บเอาไว้ค่ะปูชัยภูมิเข้ามา3งวดติดแล้วนะคะ เข้ามา3งวดติด ค่ะมีหลักฐานชัดเจน FC ก็แคปหน้าจอไว้วันนี้ได้มาแล้วนะคะวันนี้ได้มาแล้วสำหรับแนวทางของปู่ชัยภูมิค่ะ อันนี้ให้ท่านดูเป็นหลักฐานนะนี่นะคะ งวดเข้า3งวดที่จริงเข้า4งวดติดนะคะแต่อีกงวดหนึ่งหาไม่เจอค่ะ สงปะปนอยู่ในกองนี่แหละแต่ว่ามันกองใหญ่มัน แล้วก็เข้าอยู่เยอะหลายท่านก็เลยหาไม่เจอนะคะอ่ะ อันนี้ให้ดูแล้วเนาะ ให้พี่โชคดี น้องไม่มีบุญ ห่วย มันก็เป็นสีแนวนั้นเนาะบัดนี้ <laughs> ค่ะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องขออนุญาตบาดคำนะคะ สีมันไม่ ชัดเกี่ยวโอ้ยปล่อยแม่ สีละนั่งก็ที่นั่นอยู่มันก็เป็นจังซี่ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะของปูชัยภูมิค่ะ เขาอีกเด้อปูเองงวดนี้เป็นงวด ที่จริงงวดนี้เป็นงวดที่5นะของปู่ชัยภูมิก็เห็น3งวด เป็น3งวดนะคะ งวดที่เข้า79อ่ะ โอนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ว่า FC ก็คงจะได้ดูอยู่เนาะทีนี้เรามาเขียนของปู่ ชัยภูมิในงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะคะ กรกฎาคม อะไรล่ะยาย่า ไปร้องแงงแงงทำไมลูกออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยมา โอ้ย <laughs> มีแต่เสียง อยู่ด้วยกันสองคนกันนะ ปู โอ้ยขออีกเด้อปูเอ้ย ตัวหนังสือไม่งามก็ขอให้ หวยเข้าเนาะ ตัวหนังสือไม่สวยก็ขอให้หวยเข้ากันแล้วกัน <laughs> อย่าดูความสวยกับตัวหนังสือให้ว่า ตัวไม่สวยก็ขอให้หวยเข้ากันแล้วกันเนาะ ปูชัยภูมินะคะ ปู่ชัยภูมินะคะ โอ้ย ไม่เป็นไร ปู่ชัยภูมินะคะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ FC ที่รักทุกท่าน สงสัยจะมีนั่นแหละ ปากกา 939 9 9 4เดี๋ยว ขีดไอ้นั่นก่อนจะ ตีกรอบไว้ก่อนนะคะไม่ให้หลุด <laughs> เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า ข้างหลังนี่มันเป็นไง มาแล้วนะคะนี่นะคะ ปูชัยภูมิค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 5ดูว่าจะผ่านไหมคะ เข้ามาแล้ว4งวดติดนะคะแต่อีกใบหนึ่งสาวดำหาไม่เจอเดี๋ยวหาเจอแล้วจะเอามาให้ท่านดูเป็นหลักฐานเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่5ติดนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่04นะคะ ให้ FC ได้ดูกันเนาะ ในการงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ งวดวันที่16มิถุนายนเนี่ยเข้าที่04นะคะปู่ชัยภูมินะคะนี่ค่ะ แล้วก็งวดก่อนโน้นก็เข้า งวดที่1มิถุนาก็เข้าที่93ค่ะ ปูชัยภูมินะคะ ปูชัยภูมินะคะเข้าที่93ค่ะ และที่ผ่านมาก็เข้าที่90นะคะปู่ชัยภูมินะคะ แล้วงวดนี้อีกก็เข้าที่04นะคะ มีหลักฐานชัดเจนให้ท่านดูเนาะทีนี้งวดนี้ค่ะ งวดนี้ได้มาแล้วตามนี้นะคะ FC ทุกท่านขอทุกท่านโชคดีค่ะ